สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Yggdra Chronicle ทุกคนครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผม Acid Aqua อีกครั้งนะฮะตอนนี้เนี่ยได้กลับมาลองเล่นกับเกม Yggdra Chronicle นะครับใน patch ฉลองวันคริสต์มาสนั่นเองนะ ตอนนี้เนี่ยก็จะมีอีเวนต์ใหม่เนาะความทรงจำในคืนเทศกาลศักดิ์สิทธิ์ครับ มีแจกตัวละคร limited นะครับที่เป็นซานเดรียนะเวอร์ชันคริสต์มาสครับสำหรับอีเวนต์นี้โดยเฉพาะเลยแบบฟรีๆนะครับแค่เข้าไปเล่นเกมแค่ด่านเดียวนะก็ได้เลยนะ รวมถึงมีตัวละคร limited นะครับพร้อมของแจกมากมายครับไม่ว่าจะเป็นกาชาตัวละคร กาชาคู่หู หรือทรัพยากรในการพัฒนาตัวละครของเรานั่นเองครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับอยากจะลองเล่นเกม Yggdra Chronicle เนี่ยหรืออยากจะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันได้นะครับ มีลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปของคลิปนี้เลยครับ นอกจากนี้เนี่ยตัวเกมยังมีแผนอัปเดตตัวละครใหม่ๆเข้ามานะ อย่างใน patch นี้เนี่ยก็จะมีเอริกะนะครับเวอร์ชันคริสต์มาสครับแล้วก็อัปเดตหน้าเนี่ยหรือว่าวันที่ 12 ธันวา ก็จะมีตัวของเอมิลี่คริสต์มาสเข้ามาด้วยครับ แน่นอนว่าหลังจากนี้ไปยังมีอัปเดตอื่นๆตามมาอีกนะ ติดตามกันได้เยอะๆเลยครับ แม่อันดับแรกก็ต้องส่องตัวละครใหม่กันก่อนเลยดีกว่านะครับ กับเอริกะคริสต์มาสนะครับนางเอกสุดสวยของเรานะไหนดูซิ skill แรกเป็นเป้าเดี่ยวนะครับ มีน้ำแข็งกาดโอ้ยังเป็นสาย damage DoT ที่ทรงพลังเหมือนเคยนะครับ skill 2นะเป็น skill buff critical ให้ทีมครับ เพิ่ม damage critical แล้วก็ล้างสถานะผิดปกติให้กับทีมด้วยนะ แล้วลบออก 2 อย่างทั้งทีมด้วยนะ บอกเลยว่าอย่างดี ถ้าไม้ตายของเราเนี่ยก็เป็น skill เป้าเดี่ยวนะครับ ที่ buff ให้กับฝ่ายเดียวกันนะ เป็นการแจกพลังงาน 2 หน่วยครับ แล้วก็เพิ่ม damage ที่ทำได้อีก 50%นะฮะเรียกได้ว่าน้องมาเป็นตัว buff เนาะมาเป็นตัว buff นะครับมี buff damage โดยตรงมี buff cri แล้วก็ความเสียหาย cri พร้อมล้างสถานะได้ ส่วน skill แรกสามารถแปะน้ำแข็งกัดได้ครับ ก็เป็นตัว damage DoT กึ่งกึ่ง buff เออจริงๆน้องเป็นตัวสนับสนุนแหละ เป็นสาย support ที่สามารถแปะ DoT ได้นั่นเองครับ น่าสนใจอ้อแล้ว passive ล่ะ passive เนี่ยบอกว่าเริ่มการต่อสู้เนี่ยจะต้านทานน้ำแข็งกัดได้ 3 turn แล้วก็ buff พลังโจมตี 15%ให้กับพันธมิตรเผ่าเดียวกันนั่นเองก็คือน้องเป็นสีเขียว โอเค สีเขียวนะครับ จะมี buff โจม 15 แล้วก็กันน้ำแข็งกัด 3 turn โอเคน้องมากับตู้ตัวละครใหม่นะ เดี๋ยวเราจะไปสุ่มหากันครับ เป็นตัว limited เนาะถ้าเกิดเราไม่หาช่วงนี้เนี่ย น่าจะหลุด rate ออกมาจากตู้รอบหน้าๆไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าพลาดเด้อ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับเอมิลี่ เอมิลี่จังเนี่ย เดี๋ยวน้องเขาจะมาในอาทิตย์หน้านะ โอ้โห แต่น้องน่ารักมากเลยว่ะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน้องเนี่ยจะเป็นตัว 2 ดาวมาก่อนนะ ตอนนี้น้องได้อัปเกรดขึ้นมาเป็น 3 ดาวแล้วครับ skill แรกเป็นเป้าเดี่ยวนะฮะ มีน้ำแข็งกัดเหมือนกัน อุ๊ย สายน้ำแข็งกัดหมดเลยเหรอ แล้วก็ skill 2เป็น buff ยั่วยุนะครับ ได้รับสถานะยั่วยุ 3 turn อ้าว น้องเป็นแท้งซะงั้นนี่หว่า แล้วก็มีเกราะป้องกันนะครับ 275%ของพลังโจมตี ใช่ น้องเป็นสายผู้พิทักษ์ครับ โอเค น้องถึกซะงั้น แล้วก็ไม้ตายครับ จะเป็น skill เป้าเดี่ยวทำ damage นะ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมครับ ออกจากสนามรบ อ๋อ ออกจากสนามรบจะเป็น debuff นะ เหมือนกับว่าเป็น debuff ที่ทำให้ศัตรูเนี่ยเคลื่อนไหวไม่ได้ มันคือ CC ประเภทหนึ่งแล้วกัน โดยจะดำเนินการตาม turn ที่กำหนดไว้นะครับ ก็เขาบอกว่า 2 turn ก็คือว่า ตัวละครตัวนั้นเนี่ยจะออกจากสนามไปเลย2 turn เหมือนโดนเตะออกจากสนามไปเลยนะ2 turn ทำอะไรไม่ได้แต่ buff แล้วก็ debuff เนี่ยจะยังอยู่เหมือนเดิมนะโดนเตะออกจากสนามครบทุกตัวเนี่ยนะครับไอตัวที่เวลาเหลือน้อยสุดเนี่ยมันจะถูกเอากลับมานะคือมันยังไม่ได้ตายทันทีนะครับมันเหมือนกับว่าโดน warp ออกไปชั่วคราวก่อนแล้วให้เราไปฆ่าตัวอื่นแต่ถ้าบังเอิญน้องเนี่ยเตะรัวๆเลยเตะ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 เนี่ยจนไอตัวที่โดนเตะเนี่ยมันอยู่ข้างนอกหมดเลย 2-3 ตัวเนี่ยในสนามไม่มีแล้วไอตัวที่โดนเตะตัวแรกเนี่ยมันจะโดน warp กลับมานะครับแล้วก็อีก buff หนึ่งครับจะสามารถเพิ่มพลังงานให้กับตัวเองได้เมื่อศัตรูตายนะคือถ้าเกิดเตะแล้วตายเลยเนี่ยจะได้พลังงานเพิ่มเติมสินะน้องเป็นแท้งที่มี CC แล้วก็มีน้ำแข็งกัดนะครับเป็นโอ้มา combo damage DoT กันหมดเลยเนาะและอีกตัวละครตัวหนึ่งนะฮะชานเดรียคริสต์มาสครับซานเดรียคริสต์มาสแจกจากกิจกรรมฮะโอ้ได้ข่าวมาว่าแจกจากในอีเวนต์คริสต์มาสรอบนี้ฟรีๆนะครับผมไหนดูซิ skill เป็นแนวนอนทั้งหมดนะครับเลือกได้แล้วก็แปะน้ำแข็งกัดโอเคชานเดรียยังเป็น DoT เหมือนเดิมส่วน skill 2เป็น damage หมู่ครับแล้วก็มีลดต้านทานเวท ทำให้โดน damage เวทแรงขึ้นครับก็เข้ากับตัวละครที่เป็นสาย DoT เนาะเพราะว่าจะเป็นสายเวทซะส่วนใหญ่ส่วน skill นี้นะครับไม้ตายเนี่ยจะเป็นการทำ damage หมู่ครับแล้วก็แช่แข็งโอ้อันนี้คือมีน้ำแข็งกัดด้วยแล้วก็มีแช่แข็งด้วยนะครับเพราะแช่แข็งเนี่ยมันจะใช้ใส่ตัวละครที่ติดน้ำแข็งกัดอยู่ถ้าตัวละครตัวนั้นเนี่ยติดน้ำแข็งกัดอยู่เนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนเป็นแช่แข็งนะครับทำให้ติด CC แล้วก็ขยับไม่ได้นั่นเองนะนอกจากนี้เนี่ยแช่แข็งเนี่ยจะทำให้ damage จากสถานะเนี่ยที่เป็นเลือดไหลติดพิษไฟไหม้น้ำแข็งกัดเนี่ยโดน damage เนี่ยแรงขึ้นด้วยครับแต่ก็จะมีข้อแลกเปลี่ยนนะคือการโจมตีธรรมดาหรือว่า damage skill ทั่วๆไปเนี่ยจะไม่สามารถโจมตีใส่ตัวละครที่โดนแช่แข็งอยู่ได้ครับแต่สามารถ spam damage DoT ข้างบนเนี่ยซ้ำไปได้เรื่อยๆนะส่วน passive บอกว่ามีต้านทานน้ำแข็งกัด3 turn เหมือนกันครับแล้วก็จะมีเพิ่ม damage 20% เมื่อโจมตีเป้าหมายที่เป็นน้ำแข็งกัดเนาะโอ้แสดงว่าตัวซานเดียเนี่ยจะมาเป็น damage ครับแล้วก็จะมีเอมิลี่เนี่ยเป็นตัวแท้งซึ่งเมื่อกี้ลืมดู passive ไป passive จะเหมือนกันเลยคือมีต้านน้ำแข็งเหมือนกันแล้วก็เมื่อเพื่อนในทีมถูกโจมตีครับมีโอกาส 30% ที่จะตอบโต้ด้วย skill 1นั่นเองนะซึ่ง skill 1ของน้องเนี่ยก็จะมีโอกาสแปะน้ำแข็งกัดด้วยโอ้น้องเป็นแทงที่แปะน้ำแข็งได้แล้วก็มีโอกาสออกไปเคาน์เตอร์ให้ทีมด้วยนะครับทำให้สามารถแปะน้ำแข็งได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะอันนี้ดีมากๆเลยนะครับก็เป็นตัวละครใหม่3ตัวที่มาใน patch นี้เป็น combo น้ำแข็งกัดหมดเลยทั้ง3ตัวนะเอริกาเข้าตู้แล้วนะครับเอมิลี่เข้าตู้ patch หน้านะวันที่12ธันวาคมครับแล้วก็ซันเดรียมีแจกในกิจกรรมเดี๋ยวเราไปดูกันตอนนี้เนี่ยเรามีเพชรอยู่
練習工学が得意なのだね。
30,000 กว่าๆนะครับก็เรามา
まさ
กาชาปองกันนิดนึงแล้วกันนะหาตัวละครตัวใหม่ครับ จะว่าไปแล้วเนี่ยผมเนี่ยกลับมาเล่นเนี่ยผมได้จาก login วันที่ 3 ของการกลับมาเล่นนะเป็นใบการันตี3ดาว1ตัวครับไหนขอดูหน้าตาหน่อยสิกาชาที่คุ้นเคยโอ้โหมาแล้วสีลุงนะครับ
僕はマージャ。
โอ้ย น้องนาจารู้สึกว่าก็ไม่ได้เล่นนะอ่ะทีนี้เรามาดูตู้ใหม่กันดีกว่าครับโอ้
ウィンターショー。
ซานต้าจำเป็นนะครับตู้อัญเชิญ limited นะครับผมนะเอริกะคริสต์มาสครับการันตี77 ครั้งนะครับซึ่งเรามีเพชรพออยู่เอาเราหาเลยละกันยังเกลืออยู่นะเอ้ยอ้าว <laughs> ไม่ต้องกดต่อ เอ้ย แต่ว่ามีโอกาสหลุด rate นี่นา ไหนดูซิ ใช่หรือเปล่า มา Merry Christmas <laughs>
びっくりした？
อ้าวน้องแมว ใช่ไหมเนี่ย ใช่แหละ
私はね、ルチア
เรียบร้อยนะครับ ก็ใช้แค่10 roll พอไง เกมดีนะทุกคนนะ อย่าลืมโหลดมาลองเล่นกันนะครับ เดี๋ยวเราเก็บเพชรที่เหลือไว้ตู้หน้าแล้วกันนะ แต่ว่าเห็นว่าเวฟมีนิโคลายมาเป็นสัตว์เลี้ยงธาตุใบไม้นะครับ แอบดู skill นิดหนึ่ง เพิ่ม damage ที่ทำได้ เพิ่มอัตรา critical โอ้ก็เล่นกับทีมน้ำแข็งเมื่อกี้ได้นะ เพราะว่าตัวเอริกาเนี่ยมี buff อัตรา critical ช่วยด้วยนะ อันนี้เนี่ยก็น่าจะมาเป็นสาย crit ครับ แล้วก็มี skill active ที่แปะตาบอดนะ ตาบอดเนี่ยจะทำให้ศัตรูเนี่ยมีโอกาสตีไม่โดนครับ น่าสนใจ แต่ว่า art มันน่ารักมากเลยว่ะ Father Selby นะครับผมก็อันนี้เป็นสายถึกเนาะลด damage น่าจะให้ตัวน้องเอมิลี่ใส่ละมั้ง ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น Bone Spider Bone Spider มีเพิ่ม damage นะครับ damage เป้าเดี่ยวนะ แล้วก็มีลดเกราะเวทด้วยนะครับอ่ะไหนขอลองชิมดูหน่อยสิว่าจะได้หรือเปล่า เอ้า <laughs> อะไรกันครับเนี่ย10 roll ออก10 roll ออกแบบนี้ <laughs> ของจริง เอาหลุด rate ครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมียวไม่มา อีกทีหนึ่งเมียวไม่มาแฮะเมียวไม่มา โอ้โหไม่เมียวเลย10 roll เรียบร้อย เมียวมาแล้วน้องแมว โอ้โห กว่าน้องแมวจะมาได้นะครับ ก็โดนไป1การันตีนะ ไม่เป็นไร นิโคลายมาแล้วครับแต่ว่า art น่ารักจริงนะนี่ผมชอบ
の仕事
แล้วเดี๋ยวทีนี้เนี่ยเราได้น้องเอริกะมาเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันดูนิดนึงนะ
がするよ。
ก็เดี๋ยวเราพูดถึงในส่วนของที่ผมกลับมานิดนึงครับ ตอนที่ผมกลับมาเล่นเนี่ยจะมีอีเวนต์ต้อนรับการกลับมานะ จะมี login 7 วันให้ฮะ ก็วันที่3เนี่ยจะมีใบการันตี1ตัวเนาะที่ผมเปิดให้ไปเมื่อกี้ ระหว่างทางเนี่ยมีพลังงานแล้วก็มีทรัพยากรค่อนข้างเยอะครับ และอีกวันที่ 7 นะจะได้มาอีก 30 roll ที่เป็นตั๋วกาชานะฮะก็ถือว่าเป็นการแจกผู้เล่นที่กลับมาค่อนข้างเยอะนะ รวมถึงกิจกรรมแบบเติมเงินต่างๆเนี่ยก็ยังมีอยู่นะ โดยอันนี้เนี่ยจะเป็นการซื้อตั๋วกาชาแบบวันละ 19 บาท หรือว่า 25 บาทเนี่ยจะถูกกว่าการซื้อแบบเป็นแพ็คใหญ่นะ แต่ว่ามันซื้อได้แค่วันละ 1 ครั้งครับ รวมถึงอีเวนต์เติมเงินสะสมเนี่ยก็เดี๋ยวนี้เนี่ยมีแจกถึงใบเลือกตัวละครด้วยนะ อันนี้เติม 790 เนี่ยจะได้ใบสุ่มครับ แล้วก็ 2990 เนี่ยจะมีใบเลือกตัวละคร 3 ดาวเลยนะฮะ ใครที่เป็นสายเติมตรงนี้เนี่ยก็อย่าลืมมารับของรางวัลฟรีๆไปเพิ่มเติมนะ ทีนี้เดี๋ยวเราพาไปดูอีเวนต์กันดีกว่าครับ ความทรงจำในคืนเทศกาลศักดิ์สิทธิ์นะฮะหรือว่าอีเวนต์คริสต์มาสนั่นเองนะ อีเวนต์คริสต์มาสเนี่ยเอาอย่างนี้ก่อนละกัน เมื่อกี้พูดถึงเรื่องเติมเงินนะฮะก็มีอีเวนต์ pass นะครับ สมัยผมเล่นเนี่ยไม่มีนะ เรียกได้ว่าดีนะ เพราะว่ามันให้พลังงานเยอะครับ แล้วราคาไม่ได้แพงมาก เราสามารถเอาพลังงานตรงนี้ มาฟาร์มต่อในอีเวนต์เพื่อไปแลกทรัพยากรเพิ่มเติมต่อได้อีกครับ มองว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะในส่วนของร้านค้ากิจกรรมครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนิดนึง ร้านค้าเนี่ยจะมีอยู่ 2 ร้านนะครับ ข้างล่างขวานะ มีร้านกิจกรรมกับหีบสมบัติเนาะ ตรงนี้เนี่ยเป็นแต้มที่เราจะไปฟาร์มมาจากในอีเวนต์นะฮะ มีแจกเศษเอริกะคริสต์มาสนะครับ ให้เราไปซื้อเพิ่มแล้วก็ไปอัปเกรดดาวเพิ่มเติมได้ 20 เศษ แล้วก็มีชานเรียนะครับคริสต์มาส 50 เศษเลย อันนี้สามารถเสกเป็นตัวละครออกมาได้เลยนะ อย่าลืมมาแลกกันด้วยนะครับ แล้วก็มีทรัพยากรต่างๆนะครับ เหมือนเดิมกับอีเวนต์ทั่วๆไปเลย นอกจากนี้ครับในส่วนของหีบสมบัติเนี่ยมันจะมีหน้าต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับ เผื่อบางคนไม่เห็นนะจะมีลูกศรอยู่ด้านขวามือครับ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนหน้าได้เดี๋ยวเราจะทำการสุ่มแลกของรางวัลในนี้นะ พอเราสุ่มแล้วจึงพอใจแล้วเนี่ย เราสามารถไปที่หน้าต่อไปได้นะครับ แล้วก็มันจะมีของรางวัลเนี่ยที่แจกเป็นเศษซานเดรียเนี่ยจนสามารถอัพได้ถึง 3 ดาวนะ เพราะว่าซานเดรียเนี่ยมันจะเริ่มมาจาก 1 ดาวครับ แล้วให้เราอัพขึ้นเรื่อยๆ ได้ถึง 3 ดาวเป็นอย่างน้อยนะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นแบบคล้ายๆกับเป็นอีเวนท์ที่แลกได้ไม่จำกัดและ ก็อันนี้ถ้าเกิดใครเติมพลังงานมาเพิ่มเติมเนี่ยก็จะสามารถฟาร์มต่อได้แล้วก็สามารถแลกของได้แบบไม่มีจำกัดนะ ตรงนี้จะไปได้เรื่อยๆครับ แน่นอนว่าในตัวอีเวนต์เนี่ยก็จะเป็นอีเวนต์ด่านต่างๆนะให้เราไปผจญภัยครับ ก็ให้เราไถด่านไปก่อนช่วงแรกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะไปเจอตัวบอสนะ โอ้ แล้วก็เคลียร์ครั้งแรกนะครับ จะได้ชานเดรียไปเลยนะ ไม่ต้องไปรอแลก50 เศษในร้านค้าก็ได้ครับเดี๋ยวเรามาลองเดินเล่นดูนิดนึงนะ น้องเอริกานะ เดี๋ยวเราใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่มเติมนิดนึง เมื่อกี้เราได้ตัว มิโคลายมาแล้ว นี่ใส่ไปเลยแล้วกัน แปะไปก่อนนะ โอ้ น้องเนี่ยยืนแถวหลังนะ เป็นตัว buff cri กับ damage cri เนาะ เดี๋ยวผมเล่นเป็นตี้เดิมแล้วกันนะครับ เป็นตี้เวทที่ผมชอบเล่นมาก่อนนะเผื่อใครไม่เคยเล่นมาก่อนนะ ก็ gameplay เนี่ยมันจะเป็น turn-based สลับกันฝั่งซ้ายขวาครับ โดยจะให้เราเล่นครบทุกตัวก่อน แล้วก็ค่อยอีกฝ่ายเล่นนะ แล้วมันจะมีพลังงาน 5 ขีดข้างบนครับ การใช้การ์ดแต่ละใบเนี่ยมันจะมีเลข 1 อยู่ข้างบนนะ ตรงนี้เนี่ยก็คือใช้พลังงาน 1 หน่วยครับ เห็นไหม1 หน่วยนะ ถ้าการ์ดใบไหนที่เราไม่ได้ใช้เนี่ย พอเราเก็บเอาไว้ใน turn หน้าเนี่ย มันจะอัพเป็นเลเวล2ครับ แล้วก็ใช้พลังงาน 2 หน่วยนั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวเราจ่ายผมก็ลืมๆแล้วนะ buff tank buff อะไรไปก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกักพลังของน้องโลลิสเตฟานี่ไว้ก่อนนะ ส่วนน้องเอริกาจัง skill แรกทำอะไรได้นะครับ เป็น damage เฉยๆ งั้นเราไม่ใช้ ถ้าอย่างนั้นเรากด skill อันนี้ buff ไปก่อนละกัน อันนี้เป็น skill ลดต้านทานศัตรูนะ แต่จริงๆแล้วมันบางมากเลยเนี่ยนะเคาะทีเดียวก็ตุยแล้วล่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเก็บการ์ดไว้สามารถกดสิ้นสุด turn ตรงนี้ได้นะครับปึ๊บ มันจะข้าม turn แล้วการ์ดที่เราไม่ได้ใช้มันจะอัพเป็นขั้น 2 ครับ การ์ดบางใบเนี่ยจะมีความสามารถเพิ่มเติมเวลาเปลี่ยนเป็นขั้น 2 ขั้น 3 นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาศึกษานิดนึงครับว่าแต่ละใบเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างแล้วก็โจมตีไปเลยจ้า จริงๆมันง่ายนะ เราสามารถผ่านได้ไม่ยากครับ เราก็จะไปยากตรงที่ด่านบอสหรือว่าด่านฟาร์มจริงๆนั่นเองแล้วเราก็ได้ซานเดรียมาแบบฟรีๆยังไงล่ะ อย่าลืมมาเล่นกันนะครับ
クリスマス。
がやってきたんですか？
อุ๊ยในส่วนของอีเวนต์ก็จะมีเนื้อเรื่องนะครับให้เราอ่านมากมายนะใครที่สนใจหรือว่าชอบเล่นเกมสไตล์เนื้อเรื่องเนี่ยก็อย่าลืมนะครับแวะมาติดตามเพิ่มเติมตรงนี้ได้หลังจากที่เราเล่นเนื้อเรื่องไปนะครับมันก็จะมีเปิดโหมดบอสขึ้นมานะโอ้โฮบอสน่าปั่นมากเลยนะครับฝันร้ายแห่งคริสต์มาสระดับปกติครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นคอนเทนต์ที่เราใช้ฟาร์มในการได้ถุงเท้านะเพื่อไปแลกของรางวัลในร้านค้านั่นเองนะโดยถ้าเกิดเรามีตัวละครด้านล่างซ้ายครับจะเป็นโบนัสเพิ่มเติมให้ก็จะมีเอริกาคริสต์มาสเอมิลี่คริสต์มาสซานเดียคริสต์มาสเนาะแล้วก็เป็นน้อง2ดาวเหรอตัวนี้กับน้องโล่สุดแกร่งเดี๋ยวเรามาจัดบิวนิดนึงกันนะครับก็จะเป็นตี้ที่จะมีน้องเอริกาคริสต์มาสนะครับเป็น support เนาะ
それ、チーム。どれどれ、良い子がいると聞いたんだけど。
แล้วก็จะมีซานเดรียคริสต์มาสครับเป็น damage
いい子がいる場所はここですか？
เอาซานเดียยืนกลางนะโอเค แล้วก็จะมีน้องคนนี้นะครับนี่น้องมาริเบลนะน้องมาริเบลเนี่ยเป็นตัว damage ครับก็สามารถใส่เพิ่มเติมเข้ามาได้ แหม่ไอผมก็จำตัว heal ไม่ค่อยได้ผมขอเล่นน้อง <laughs> มาก่อนแล้วกันนะคิดว่าด่านแรกๆน่าจะไม่ยากอะไรนะสามารถ auto ได้เลยแต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองดู combo นิดนึงดีกว่าเนาะก็จริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องเล่นเป็นเอริกะใช่ไหมฮะ buff อัตรา crit ทั้งทีมเนาะแล้วก็ตัวแซนเดรียเนี่ยจะมี skill หมู่ป้ามเข้าไปหนึ่งที
どんなプレゼントが欲しいですか？
แล้วก็อาจจะใช้ skill ที่แปะน้ำแข็งกัดเนี่ยเดี๋ยวเรารอเก็บไว้ใช้ turn หน้าแล้วกันมันเป็น skill แนวเส้นตรงนะครับแนวนอนนะสามารถใช้โดนหลายตัวได้แต่ตรงแถวกลางเนี่ยโอเคจะโดนบอสได้ด้วยนะครับก็เราอาจจะ save ไว้ก่อนกักไว้ก่อน turn หน้าเราค่อยปิดก็ได้นะตรงนี้ก็อาจจะแจก buff ไปก่อน
我らの
เปิดพลังงานเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราไม่ใช้อะไรแล้วเราจะข้าม turn ก็ได้เพื่อเก็บ level การ์ดวนกลับมา turn เราอีกครั้งนะครับตอนนี้ gauge ซานเดรียเนี่ยอยู่4 gauge แล้วนะครับใช้การ์ดอีกใบเดียวเนี่ยก็สามารถกดไม้ตายได้เราก็จะปล่อยท่าแรกนะครับเป็นเส้นตรงไปที่บอสก่อนนะแล้วก็กดแช่แข็งนะครับไม้ตายเนี่ยเป็น
クリスマスよ。
skill หมู่เลยนะ
ポールボスクのみんな、
ป้าบลงไปเลย ตู้มนะครับตายหมดแล้วก็ตอนนี้เนี่ยบอสจะติดน้ำแข็งครับทำให้เราไม่สามารถใช้การโจมตีธรรมดาหรือว่าไม้ตายเนี่ยทำ
メリー
damage บอสได้ต้องใช้สถานะผิดปกติเท่านั้นนะครับเช่นพวกน้ำแข็งกัดหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับสแปมเข้าไปเพิ่มจริงๆแล้วอย่างนี้ผมน่าจะไปใส่สเตฟานี่มาแฮะเพราะว่าสเตฟานี่เนี่ยมีเผาไหม้ครับสามารถสแปมไว้ล่วงหน้าได้
ちょっと注目。えい。
นี่แน่อันนี้ก็คือเหมือนกับแปะน้ำแข็งกัดนะครับทับไปเรื่อยๆนะรู้สึกว่าบอสเนี่ยสามารถติดน้ำแข็งกัดได้หลายอันครับในนี้ turn สุดท้ายนี้เราก็อาจจะเพิ่ม damage ที่ซานเดียไว้ก่อนแล้วกันนะเวลาน้ำแข็งเด้งเนี่ยเผื่อมันจะแรงขึ้น
驚いた？ほら、
แล้วก็น้ำแข็งเด้งหายไปเป็นข้อเลยนะโอ้เรียบร้อยนะครับยังไม่เข้า
クリスマスプレゼントよ。
turn เราบอสก็จะตายไปเลย
楽しいクリスマスになるといいですね。
อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากทีมน้ำแข็งเนี่ยคือเน้นแช่แข็งแล้วก็สาด damage DoT spam เข้าไปเรื่อยๆครับตรงนี้เนี่ยดูแล้วไม่ต้องใช้ตัว heal ก็ได้ผมอาจจะไปใส่เป็นพวกตัวแปะ DoT เพิ่มเติมนะอย่างตัวละครที่เขานิยมเล่นกันเนี่ยเมื่อก่อนนะก็จะเป็นตัวเนี้ยฮะยูเรียนะเพราะว่ายูเรียเนี่ยจะแปะเลือดไหลได้แล้วก็มีการวนไม้ตายที่ค่อนข้างเร็วทำให้สแปมเลือดไหลเนี่ยได้รัวๆครับเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่น่าเล่นมากๆระหว่างรอเอมิลี่จังอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเล่นตีนี้ไปก่อนได้ครับเพื่อนๆก็อย่าลืมมาฟาร์มกิจกรรมเพื่อรับของรางวัลเพิ่มเติมให้ครบนะ แล้วก็ได้ข่าวว่าในช่วงเดือนนี้นะครับจะมีการอัปเดตอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีอีเวนต์แจกของค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่สนใจอยากจะกลับมาเล่นเกม
休み期間なのに。毎日が前夜祭のようにキラキラ輝いてほしい。
Yggdra Chronicle หรือว่ายังไม่เคยเล่นแต่อยากจะลองเนี่ยก็สามารถติดตามนะครับทางแฟนเพจหรือลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปของผมได้เลยนะผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับทั้งลิงก์ดาวน์โหลดแล้วก็ลิงก์แฟนเพจด้วยสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราฝากไว้เท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ